กระบะแคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับออปชั่นแน่นๆ ไมล์แค่ หกหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเอง กับตัว Revo สองจุดสี่ Mid Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ ใครสนใจมองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวแถมมี rate ดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาสนใจติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษา แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สภาพสวยๆ body เดิมๆทั้งคันการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไปทะเบียนนี้เลย สามทผู้เท่าพสำเภาสี่ห้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีมาให้เรียบร้อยแล้วโคมไฟเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวสันเหลี่ยมคมของตัวรถ มีเห็นชัดเจนไม่มีรอยยิ้มนะคะ รถสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีคันนี้ให้มาพร้อมกับหลังคาแคลรี่บอยนะคะ จดทะเบียนลงเล่มเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าประวัติศูนย์นะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ปี ยี่สิบสอง ไมล์แค่ หกหมื่นเก้าพัน โลการใช้งานน้อยด้วยนะคะ ยังไงก็คุ้มใครสนใจติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะ ตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้ค หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนซีลเดิมๆจากโรงงานการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน สภาพสวยเลยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้าติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว ภายในของรถคุมโทนสีดำนะคะ ออปชั่นเขาก็ให้มาแบบครบๆเลย ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์เลขไมล์แค่ หกหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียว สภาพสวยๆเลย แล้วข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์ตามรอบอยู่แล้วนะคะ ไมล์หกหมื่นเก้าพัน โลนะ ได้จอ touch screen ติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะคะ รุ่นนี้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับ เกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายๆที่วางแก้วน้ำมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ใช้โหมด Eco หรือว่า Power Mode ก็ได้นะคะ ลูกค้าภายในสวยไม่มีช้ำเลยนะ ช่องเก็บของด้านบนนะคะ มาพร้อมกับช่องแอร์ด้านในนะ มีช่อง cool box มาให้ด้วย คอนโซลไม่มีรอยช้ำรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลย สภาพสวยนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยอักขระยันต์นะ เป็นกระบะแคปอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานนะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายด้วยนะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว ดูแลทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นกระบะ open cab ตัว cab สามารถเปิดได้นะ เบาะ cab ด้านหลังก็มีมาให้เรียบร้อยกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ หัวน็อตซอกประตูต่างๆเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยเม็ดอาร์ตเดิมๆมีเห็นชัดเจน บอดี้เดิมทั้งคันการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะสปอร์ตเม็ดอาร์ตนี่มีเห็นชัดเจนนะคะ ตีลังกาพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะ สภาพสวยใครสนใจหารถกระบะไว้ใช้งาน แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้ากระบะแคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะลูกค้ามาพร้อมกับหลังคาแครี่บอยนะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะ ตัว Z Edition นะคะ ลูกค้าสภาพสวยบอดี้เดิมทั้งคัน คุ้มค่าคุ้มราคาห้ามพลาดเลยนะคะคันนี้นะ แนะนำเลยนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันสี่ร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลย ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยาก แนะนำเลยนะคะคันนี้นะ ไฟท้ายของรถเดิมๆจากโรงงานไม่มีแตกไม่มีร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงกระบะแครี่บอยเนี่ยเขามีตัวไล่ฝ้ามาให้ไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นชัดเจนเลยนะ แล้วก็บอดี้ด้านหลังนะคะ ตรงกระบะด้านหลังเนี่ยเขาให้มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์นะคะ ติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะลูกค้าสภาพสวยบอดี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ กระจกด้านหลังก็มีตัวไล่ฝ้ามาให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็โครงสร้างรถเดิมนะเม็ดอาร์ตนะคะตะเข็บรอยเย็บเดิมๆจากโรงงานไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวสภาพสวยพร้อมใช้เลยลูกค้าขาใครสนใจ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษานะคะคันนี้นะกระบะแคปเตี้ยเกียร์ออโต้ไมล์หกหมื่นเก้าพันโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยนะ สภาพสวยนะคะ ประวัติศูนย์นะลูกค้าข้อดีของรถหน่วยงาน การเช็คระยะ maintenance เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์ตามรอบอยู่แล้วนะคะ ภายในก็โอเคเลย ไม่มีรอยช้ำรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานออปชั่นจัดเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะลูกค้า เครื่องยนต์ดีเซลเดิมๆทั้งคันนะคะ กระจกก็ได้เดิมทั้งบานนะ โลโก้โตโยต้ามีเห็นชัดเจนแนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ใครที่สนใจหากระบะไว้ใช้งาน แนะนำคันนี้เลยนะคะ Revo สองจุดสี่ Mid Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์หกหมื่นเก้าพันโล สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสี่ร้อย นะคะ สนใจติดต่อหานัดโดยตรงได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ค่ะ